ตรงนี้ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามอยากรู้จังเลยว่าโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกัน ตรงนี้เราเห็นละ ผู้ต้องสงสัยตัวฉมังเลยเป็นค่าสมบูรณ์นะ เบาะแสที่มากับผู้ต้องสงสัยคนนี้คืออะไร เราต้องสืบปากสอบปากคำมันออกมานะ เรารู้แล้วว่าเจ้านี่ค่าของค่าสมบูรณ์นั้นต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหม แต่ว่าข้างในสิ่งที่อยู่ในค่าสมบูรณ์นั้นจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นอะไรก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราเห็นแล้วว่า x นั้นเป็นอะไรก็ได้ เราตอบเลยว่าโดเมนของความสัมพันธ์นี้คือเซตของจำนวนจริงนะ มันไม่มีข้อจำกัดอะไร แต่ค่า y ลองดูสิ y มันเท่ากับอะไรบางอย่างที่มากกว่าเท่ากับศูนย์บวกไปอีกสามนะ ลองนึกดูเหมือนเราไปซื้อของแล้วมีของสองชิ้น ชิ้นหนึ่งสามบาท อีกชิ้นหนึ่งราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าราคามันมากกว่าเท่ากับศูนย์ ถามหน่อยเราต้องจ่ายเงินอย่างน้อยกี่บาท ต้องจ่ายเงินอย่างน้อยสามบาทถูกไหมเพราะมีของชิ้นหนึ่งราคาสามบาทไปแล้ว อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยอาจจะมาบวกเพิ่มไปอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราได้คือทั้งหมดฝั่งนี้เนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับสาม ก็คือเอาสามไปบวกกับตรงนี้ถูกไหม ก็จะได้ว่าค่า y นั้นน่ะนะครับ เรนจ์ของความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่สามเป็นต้นไป ก็จะเขียนว่าเป็นช่วงปิดสามเปิด infinity นั่นเองนะครับ เอามาดูอีกข้อนึงครับ หาโดเมนกับเรนจ์เหมือนเดิมเลย ข้อนี้มีความเป็นเศษส่วนเกิดขึ้น ตรงนี้เนี่ยแหละคือผู้ต้องสงสัยที่เราต้องเอาเบาะแสออกมา บอกไปแล้วนะครับ ส่วนห้ามเป็นศูนย์ถูกไหมห้ามเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นจากเงื่อนไขตรงนี้เราสามารถเอาไปทำเป็นคำตอบได้ x บวกหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งเฮ้ยตอบแล้วนะครับ โดเมนคืออะไรก็ได้จำนวนจริงอะไรก็ได้ ยกเว้นลบหนึ่งค่าเดียวเลยเห็นไหมง่ายนะ คราวนี้ค่า y เป็นอะไรได้บ้าง คือเวลามันมีเศษส่วนอย่างนี้เนี่ย มันเราจะตอบเลยไม่ได้นะครับว่า y เป็นอะไร เราต้องจัดรูปให้ x ไปอยู่คนเดียวด้านซ้าย แล้ว y มาอยู่ด้านขวา แล้วมันจะเป็นเศษส่วน แล้วเราต้องดูว่าตรงส่วนมันต้องห้ามเป็นศูนย์นะครับ วิธีจัดรูปก็ง่ายๆ คูณไขว้ขึ้นไป เอาตรงนี้ขึ้นไปคูณก็จะเป็น x y บวก y เท่ากับ สอง x บวกสามนะเสร็จแล้วย้าย x ไปอยู่ข้างเดียวกันทั้งหมด จะได้ xy ลบ สอง x เท่ากับ สาม ลบ y เป็นไงนะครับเสร็จแล้วดึงค่า x ออกมาเป็น x คูณกับ y ลบสองเท่ากับ สาม ลบ y สุดท้ายย้าย y ลบสองกลับมาหารก็จะได้ x อยู่เดียวๆ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือเป็นเศษส่วนที่มี y อยู่ ง่ายๆเลย ส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้แก้สมการง่ายๆออกมาได้ว่า y ต้องไม่เท่ากับ สอง แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เรนจ์คือจำนวนจริงอะไรก็ได้ ยกเว้น สอง นะวิธีเขียนเขียนอย่างนี้ เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลย